สวัสดีครับน้องๆคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับวันนี้พี่อ่านนะครับจาก SCG ได้มาพบกับน้องๆในวันนี้นะครับก็เราจะมีเรื่องราวดีๆนะครับมาแชร์จากพี่ๆจาก SCG ในเรื่องของการสำรวจตัวเองการค้นหาตัวเองนะครับสำหรับน้องๆที่เพิ่งจบหรือกำลังมองหางานนะครับยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะโฟกัสเรื่องงานหรือเรื่องเรียนนะครับวันนี้นะครับเรามาพบกับสาระดีๆนะครับจากพี่ๆ SCG
Session นี้นะครับจะเป็นการแนะนำให้กับน้องๆที่จะเข้าสู่โลกของการทำงานแล้วนะครับ พี่ๆก็จะมาแชร์ให้ฟังว่าเอ๊ะแล้วเราจะต้องเตรียมตัวกันยังไงนะครับหรือแม้กระทั่งเทคนิคในการค้นหาตัวเองนะครับวันนี้น่าจะมาตอบคำถามในใจของหลายๆคน หลายคนอาจจะเคยคิดว่าเราน่าจะถนัดอะไร สิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่เราเรียนบางทีอาจจะยังไม่ค่อยตรงกันหรือเปล่านะครับวันนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังพี่ๆเขาแชร์ให้ฟังว่าเทคนิคในการหาตัวเองเนี่ยนะครับเขาหากันแบบไหน อย่างแรกเลยครับเอาจากคำถามที่คนมักจะถามกันบ่อยๆก่อนเลยว่าเราจะเริ่มค้นหาตัวเองเนี่ยเราจะเริ่มกันตรงไหนดีครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือน้องๆเนี่ยต้องถามตัวเองก่อนคุยกับตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีความสนใจในเรื่องไหนนะครับมีความชอบในเรื่องไหนนะครับแล้วก็อนาคตของเราเนี่ยเรา plan ตัวเองไว้ยังไงหรือว่าอยากจะทำงานในลักษณะไหนเราคุยกับตัวเองหรือถามตัวเองเนี่ยอาจจะหาความชอบของเราได้จากเรื่องของกิจกรรมนะครับเรื่องของ activity ต่างๆเรื่องของความสนใจส่วนตัวของเรานะครับหรือเป็นเรื่องของประสบการณ์ในการฝึกงานที่ผ่านมาของเรานะครับว่าสิ่งที่เราฝึกงานในตำแหน่งนั้นๆหรือว่าลักษณะงานนั้นๆเนี่ยเราชอบไหมหรืออยากจะทำมันต่อไปไหมในอนาคตนะครับ สุดท้ายก็คือเรื่องของการศึกษานะครับใน major หรือสาขาวิชาที่น้องๆเรียนรู้มาเนี่ยมันใช่ตัวตนของน้องจริงๆไหมนะครับแล้วก็อยากที่จะใช้ชีวิตกับลักษณะงานหรือหน้างานนั้นๆจริงๆไหมในกรณีเนี้ยถ้าสมมติว่าเอ้ยเราเรียนมาแต่ว่าเราอยากเบนเข็มไปที่ สาขางานหรือว่าตำแหน่งงานอื่นๆเนี่ยเราจะได้รู้ตัวณตอนนี้
แล้วถ้าเราต้องเริ่มค้นหาตัวเองกันนะครับถ้าเกิดเราต้องสำรวจตัวเราเองนะครับว่าเราจะถนัดงานไหนเราจะเหมาะที่จะอยู่กับงานไหนไป career ยังไงนะครับเราต้องดูจากอะไรบ้างครับปัจจัยอะไรบ้าง
อาจจะแบ่งง่ายๆเป็น2ลักษณะละกันนะครับคือปัจจัยภายในกับภายนอกปัจจัยภายในเนี่ยก็อาจจะเริ่มจากเรื่องของความรู้นะครับความรู้ก็คือสิ่งที่เราเรียนมาจากในห้องเรียนหรือว่าสิ่งที่เราสนใจแล้วก็ค้นหาความรู้เพิ่มเติมเองนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ skill เรื่องของทักษะความสามารถต่างๆของเรานะครับที่ relate กับสิ่งที่เราสนใจนะครับเช่นสมมุติว่าเราอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับดังนั้นทักษะที่เราจำเป็นก็คือเรื่องของการเขียนโปรแกรมภาษาที่ใช้งานจริงๆที่ในวงการเนี่ยเขา require กันสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องของ attitude หรือลักษณะส่วนบุคคลนะครับที่จำเป็นกับหน้างานนั้นๆหรือความสนใจนั้นๆเช่นถ้าเราอยากเป็นเซลล์อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ flexibility หรือว่าความยืดหยุ่นในตัวเองเพราะว่าเซลล์เนี่ยจะต้องเดินทางจะต้องเจอผู้คนเยอะๆอย่างเงี้ยเรื่องของความสัมพันธ์หรือการ make ตัว relationship เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันกับตำแหน่งงานนี้ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของปัจจัยภายในที่เราจะต้องพยายามหาให้เจอว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมัน match กับสิ่งที่เราสนใจมากน้อยอย่างไร
แล้วในมุมที่ปัจจัยภายนอก นะครับ เราควรจะต้องไปเหมือนกับไปส่องเหตุเพื่อจะหาอะไรไหมครับ ว่าเฮ้ยถ้าเรารู้ข้อมูลพวกนี้มาเนี่ยจะทำให้เราตัดสินใจหรือว่าประกอบกับการวิเคราะห์ตัวเองได้ดีขึ้นเนี่ยครับ
หลังจากที่เรารู้ปัจจัยภายในของตัวเองแล้วว่าเรามีความรู้ความสามารถ หรือมีคุณลักษณะที่ตรงหรือไม่ตรงอย่างไรเนี่ยสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือปัจจัยภายนอกนี่แหละครับว่าตัว career หรือว่าตำแหน่งงานที่เราสนใจเนี่ยเขาเปิดรับหรือเปล่า เปิดรับอยู่ที่ไหนบริษัทไหนนะครับดังนั้นเนี่ยบริษัทนั้นๆเนี่ยก็อาจจะเป็น dream company ของเรา คือเป็นบริษัทที่เราสนใจที่อยากจะเข้าไปสมัครงานเข้าไปทำงานกับเขา รวมถึงปัจจัยภายนอกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของคู่แข่ง สมมุติว่าเราอยากทำงานที่เป็นวิศวกร เราก็ต้องรู้ว่าเอ้ยคู่แข่งของเราเนี่ยเขาก็ควรจะมีทักษะความสามารถอย่างไร ซึ่งก็กลับมาย้อนสู่ปัจจัยภายในของเราคือ เราจะต้อง develop ตัวเองหรือว่าพัฒนาตัวเองอย่างไร เพื่อจะให้ทัดเทียมหรือว่าให้ดึงดูดกับบริษัทนั้นๆ ที่เราสนใจเนี่ยเขาสนใจเราเข้าไปร่วมงานด้วย สุดท้ายคือเรื่องของเทรนด์คือบางทีเนี่ยเราอาจจะมีความสนใจที่ค่อนข้างกว้างนะครับอาจจะดูในเรื่องของเทรนด์หรือว่ากระแสณตอนนี้กระแสในงานลักษณะไหนเนี่ยกำลังมานะครับเช่น กระแสทางด้าน IT อย่างเงี้ยเราอาจจะต้องพัฒนาตัวเองเพิ่มเติม สมมุติว่าเราเป็น Marketing เป็นนักการตลาดเนี่ยกระแสทางด้าน IT มันจะมาช่วยส่วนเสริมในเรื่องของการตลาดอย่างไร เช่นในเรื่องของ Digital Marketing ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นปัจจัยภายนอกที่เราต้องดูเสริมเพิ่มกับปัจจัยภายในอีกทีหนึ่ง
ที่เมื่อกี้พี่เอได้อธิบายให้พวกเราเกี่ยวกับทั้งปัจจัยภายในภายนอกแล้วเนาะแต่วันนี้อยากจะให้พี่กุ๊กช่วยลงลึกไปอีกถึง detail ว่าเอ๊ะแล้วถ้าเป็นปัจจัยภายในเนี่ยเราจะดูในแง่มุมไหนได้บ้างนะครับแล้วก็ถ้ายกตัวอย่างเป็นรูปธรรมเลยเนี่ยน้องๆจะได้นึกออกกันเลยว่าอ๋อดูกันตรงนี้นี่เองนะครับเดี๋ยวรบกวนพี่กุ๊กหน่อย
ก็ในส่วนของปัจจัยภายในนะคะ มันก็จะมีในเรื่องของ knowledge นะคะ ความรู้ที่เราได้ร่ำเรียนมาเนาะ แล้วก็ในเรื่องของ skill นะคะ ที่ยกตัวอย่างเรื่อง knowledge ก็คือว่างานที่เราสนใจนะคะ งานที่เราจะไปสมัครเนี่ย มันต้องใช้ความรู้อะไรบ้างนะคะ ความรู้เหล่านั้นนะคะ เราลองคิดดูว่าตอนที่เราเรียนมานะคะ มีอะไรที่เรา match ไหมนะคะ ชอบไหมอันนั้นเราก็พัฒนาตรงนั้นเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของการที่เราเคยได้ฝึกงานนะคะ ก็สามารถดึงความรู้ตรงนั้นน่ะเอามาใส่ไว้ใน personal brand ของเราอะค่ะ ความสามารถของเราที่โดดเด่นของเรานะคะ คัดมานะคะ ในส่วนของ skill นะคะ skill ตรงนี้มันจะมี skill ก็คือทักษะในเรื่องของการทำงานนะคะ นั่นก็คือเราก็ยังต้องย้อนไปดูตอนที่เราฝึกงาน หรือเรามีกิจกรรมอะไรนะคะ ที่ทำแล้วมันอ้างอิงกับงานนั้นๆได้นะคะ ให้เราเก็บตรงนั้นไว้นะคะ ส่วนหนึ่งก็คือเรียกว่า soft skill นะคะ soft skill ตรงนี้เป็น skill หรือทักษะที่จำเป็นในเรื่องของการทำงานเนาะอาจจะไม่ใช่ skill ที่ตรงกับวิชาชีพ แต่มันคือ skill ที่คนทำงานทั่วไปจำเป็นจะต้องมีนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการเป็น leadership นะคะ การ time management อันนี้ค่ะ ในส่วนของ communication อันนี้ก็จำเป็นมากๆเลยค่ะ เราต้องสื่อสารกับคนอื่นๆนะคะ และในเรื่องของ collaboration คือการทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะ ตรงนี้เป็น skill ที่น้องๆต้องพัฒนาเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่า ถ้าน้องๆชอบทำกิจกรรมนะคะ skill พวกนี้พี่เข้าใจว่าน้องๆก็ได้ถูกฝึกมาแล้วนะคะน้องๆลองนั่งนึกย้อนความสำเร็จหรือว่ากิจกรรมที่น้องได้เคยทำมาแล้วน้องๆสามารถที่จะนำตรงนั้นนะเอามาเก็บไว้เป็นโปรไฟล์ของตัวเองแล้วก็ในวันที่เราไปสัมภาษณ์หรือว่าในวันที่เราไปทำงานนะคะเราก็สามารถจะดึง skill ตรงนี้นำมา present ได้นะคะ
ขอย้อนไปนิดนึงนะครับถ้าเป็นการสำรวจปัจจัยภายนอกอะครับมันจะสามารถมี detail นะครับอยากให้พี่เอช่วยขยายความหน่อยครับว่า detail ในการสำรวจตัวเองสำรวจจากปัจจัยภายนอกเนี่ยนะครับมันต้องเริ่มยังไงดูจากอะไรได้บ้าง
อย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปเรื่องของปัจจัยภายนอก เช่นตัวแรกเนี่ยเรื่องของ career เรื่องของตำแหน่งงานที่เราสนใจนะครับใน field งานที่เราสนใจ มันอาจจะมีรายละเอียดของตำแหน่งงานย่อยๆ ซึ่งอาจจะมีลักษณะของการทำงานที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นตำแหน่งงานใน field IT ก็ตามนะครับอาจจะมีในเรื่องของโปรแกรมเมอร์นะครับเรื่องของ Data Analytics นะครับเรื่องของ System หรือ Infra นะครับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องดูว่าเราเนี่ยสนใจ ลักษณะงานในแบบไหนจริงๆนะครับโดยเราจะดูได้จากตรงไหนก็คือเราอาจจะไปดูจากทาง job post นะครับหรือว่าตัว job description ของตำแหน่งงานนั้นๆที่เขาเปิดรับอยู่นะครับแล้วก็ดูลักษณะหน้างานว่าอันนี้มันน่าจะตรงกับความรู้ความสามารถแล้วก็ความสนใจของเราจริงๆนะครับเพื่อที่เราจะได้มุ่งไปที่ตำแหน่งงานนั้นๆจริงๆจะได้โฟกัสถูกจุดหรืออีกจุดหนึ่งก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือเรื่องของการฝึกงานของเรานะครับที่เราเคยฝึกในเรื่องของลักษณะหน้างานประมาณนึงนะครับมันใช่ตัวเราไหมถ้าไม่ใช่เราอาจจะต้องไปหาว่าแล้วอะไรล่ะที่มันใช่ตัวเรา
แล้วถ้าเป็นปัจจัยภายนอกที่เป็นในเรื่องของบริษัทการเลือกบริษัทการเลือกองค์กรที่เราอยากจะต้องไปทำงานด้วยไปอยู่ด้วยอย่างเงี้ยครับเรามี criteria อะไรบ้างฮะที่เราจะต้องดู
เรื่องของDream Company เรื่องของบริษัทที่เราอยากเข้านะครับผมอาจจะดูง่ายๆก็คือเรื่องของตำแหน่งงานที่เขาเปิดรับ1คือเขาเปิดรับในตำแหน่งที่เราสนใจหรือเปล่านะครับ2ก็คือ field ของ Product หรือว่าการบริการของบริษัทนั้นๆเนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรหรือทำอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอะไรแล้วเราสนใจในอุตสาหกรรมหรือธุรกิจนั้นๆหรือเปล่านะครับมันน่าจะใกล้เคียงหรือว่าน่าจะ match กับสิ่งที่เราสนใจในตำแหน่งงานนั้นๆหรือเปล่านะครับเช่นเราสนใจที่จะทำตำแหน่งงานที่เป็น IT นะครับในธุรกิจที่เป็นเหมือน online platform ที่เป็นเหมือน Marketplace อะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องดูในรายละเอียดของหน่วยงานหรือว่าบริษัทงานที่ match กับที่เราอยากทำจริงๆ2ก็คือในเรื่องของพวก vision ต่างๆของบริษัทนั้นๆนะครับมันเข้ากับตัวเราไหมมันฟิตกับ culture ของเราหรือเปล่าอันนี้ดูง่ายๆก็คือเราเข้าไปดูในเว็บไซต์ของบริษัทนั้นๆนะครับเขาจะมีบอกเรื่องของวิสัยทัศน์องค์กร norm ขององค์กรอะไรเงี้ยนะครับก็ดูคร่าวๆได้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของ benefit หรือ salary นะครับที่ มันตรงกับ expect ที่เราตั้งไว้หรือเปล่านะครับบางทีเนี่ยบริษัทใหญ่นะครับผมอาจจะมีเรื่องของสวัสดิการที่ cover ในสิ่งที่เราสนใจหรือว่า cover ในความจำเป็นของเรา นะครับหรือcover ถึงคุณพ่อคุณแม่หรือว่าอนาคตครอบครัวของเรานะครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องดูเผื่อไว้ด้วย
พูดง่ายๆคือว่าการดูเรื่องของบริษัทการเลือกบริษัทเหมือนเลือกแฟน
ใช่
คือถ้าเกิดว่าเราชอบสไตล์แบบไหนเราอาจจะต้องหาคนที่หรือบริษัทที่มีเคมีตรงกับเราถูกไหมฮะ
พี่กุ๊กก็อยากจะเสริมน้องๆในเรื่องของปัจจัยภายนอกอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เป็นสิ่งสำคัญมากก็เลยก็คือในเรื่องของการที่น้องๆจบใหม่บางครั้งอาจจะยังไม่รู้ในเรื่องของการ เสนอเงินเดือนของเราอะนะคะหลายครั้งน้องๆไม่ได้งานก็เพราะการเสนอเงินเดือนที่อาจจะไม่อยู่ใน rate ที่เหมาะสมนะคะพี่กุ๊กแนะนำให้น้องๆเนี่ยดูในเรื่องของ market rate นะคะน้องๆสามารถที่จะหาได้จากข้อมูลเว็บไซต์ในเรื่องของเงินเดือนหรืออะไรต่างๆได้นะคะเราสามารถที่จะ search คำว่า salary survey เข้าไปแล้วก็สามารถดูรายละเอียดได้แล้วเราก็ประเมินให้เหมาะสมนะคะ
หลังจากที่ฟังทั้งพี่กุ๊กพี่เอมาแชร์พวกเรานะครับเราจะมีทั้งปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกที่เราจะต้องไปดูไปทบทวนกันนะครับปัจจัยภายในเนี่ยแน่นอนว่าเกี่ยวกับเราใช่ไหมฮะก็จะเป็นเรื่องของ knowledge skill attitude ต่างๆที่เกี่ยวกับการทำงานนะครับซึ่งน้องเองก็จะได้จากการฝึกงานมาแล้วในครั้งนี้นะครับอีกมุมหนึ่งก็คือได้จากสิ่งที่เรียนมาจากมหาวิทยาลัยนะครับส่วนปัจจัยภายนอกเนี่ยอันนี้ พี่ๆคงต้องฝากไว้ให้น้องๆเนี่ยได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับอย่างที่ย้ำไปว่าการเลือกบริษัทมันเหมือนกับการเลือกคู่นะครับเลือกคนที่มีเคมีที่ตรงกับเรา นะครับดังนั้นก็ต้องไปศึกษาบริษัทเขานะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของตัวเงินเดือนที่พี่กุ๊กฝากไว้สุดท้ายนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องดูว่า expect เงินเดือนของเราเนี่ยนะครับมันสอดคล้องกับตลาดสอดคล้องกับวิชาชีพของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่ง นะครับแต่แน่นอนนะครับว่าเรื่องของเงินเดือนเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ไม่ได้ตายตัวเสมอไปนะครับดังนั้นก็คือถ้าน้องๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะน้องจบใหม่เนี่ยยังไม่รู้ว่า เรทเงินเดือนของเราเท่าไหร่เนี่ยนะครับในการสัมภาษณ์งานนะครับหรือในเรซูเม่ในโปรไฟล์ของเราเนี่ยเราอาจจะเขียน negotiable ได้นะครับหรือบางครั้งเราอาจจะเขียนเป็นช่วงของเงินเดือนนะครับเป็น range นะครับเช่นอาจจะ20,000 ถึง 25,000 25,000 ถึง 30,000 อันนี้แล้วแต่วิชาชีพเนาะก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็เอาไปปรับใช้กันดูนะครับ
SCG Passion for Better.